สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา คณะแพทย์ถวายการรักษา ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากพระอาการทางระบบต่างๆ ต่อมาทรงประชวรด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะถวายการรักษาอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่พระอาการทรุดลงตามลำดับ และได้เสด็จสวรรคตอย่างสงบ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท และให้ไว้ทุกข์ถวายเป็นเวลาหนึ่งปี